ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมก็มีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับก็ต้องนี่เลย Power Pay นะครับสะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับไร้ refund นะครับทางร้านเนี่ยกดเองกับมือ 100% นะครับแถมทางร้านเนี่ยยังจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมานานหลายปีแล้วนั่นเองนะครับปลอดภัยหายห่วงนะครับก็ถ้าหากใครที่อยากเติมเกมอื่นๆนะครับก็สามารถที่จะ inbox ไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่าจะ add ไลน์ Power Pay ไปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าทุกคนยังสงสัยอยู่ก็สามารถที่จะโทรสอบถามได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับก็ฝากร้านเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีนะครับวันนี้เราก็ได้มาเจอกับเกม BlackCloverMobile นะครับก็สำหรับในคลิปนี้เราอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับก็ถ้าเซิร์ฟไทยเปิดเนี่ยเราควรที่จะรีหาตัวละครอะไรดีนะครับถ้า patch เหมือนเซิร์ฟเวอร์นอกนะครับต้องย้ำก่อนนะครับว่าถ้า patch เนี่ยเหมือนเซิร์ฟเวอร์นอกนะปรับให้มันเสถียรเหมือนตอนนี้เนี่ยเราควรที่จะรีหาตัวอะไรดีนะครับถ้าเซิร์ฟไทยเปิดนะครับตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูตัวของ dungeon ก่อนนะครับเพราะว่าเรื่อง dungeon เนี่ยมีผลเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าตัวของ dungeon อุปกรณ์เนี่ยเรื่องธาตุในณตอนนี้เนี่ยโอ้โหมีผลแบบชัดเจนมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เราจะเลือก หาตัวละครที่เราจะเล่นนะครับจำเป็นมากนะครับอย่างแรกเลยให้เพื่อนๆมาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับอุปกรณ์เนี่ยถ้าเป็นสีแดงนะครับคือเราจะ drop ตัวของเซตอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับก็จะเป็นตัวของเซต buff speed นะครับจะเป็นตัวของเซตเกราะนั่นเองแล้วก็เซต damage นะครับคือที่จะ drop มาได้นะอันนี้คือจะเป็นเซตสีแดงนะครับตรงนี้เดี๋ยวให้เพื่อนๆเนี่ยไปเลือกกันอีกทีหนึ่งนะครับตัวของสีฟ้านะครับจะ drop เป็นอะไรบ้างสีฟ้าจะ drop เป็นเลือดนะครับเซต buff คีนะครับแล้วก็เซตแม่นยำนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวของสีเขียวนะครับสีเขียวจะ drop เป็นอะไรบ้างนะครับสีเขียวจะ drop เป็นตัวของ เจาะเกราะนะครับเซตคี damage นั่นเองนะครับแล้วก็เซตต้านทานนะครับจะเป็นต้านทานคีหรือเปล่าตรงนี้เนี่ยผมก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับน่าจะเป็นต้านทานคีนะครับดูจากรูปแล้วนะครับก็ประมาณนั้นอาจจะเป็นเซตต้านคีนะครับ ประมาณนี้เนาะโอเคเซตทั้งหมดเนี่ยก็คือจะมีอยู่ประมาณเท่านี้นะครับที่ drop มาได้นะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยลองดูแล้วก็ลองคิดดูแล้วกันนะครับว่าเราจะเล่นไปฟาร์มอันไหนนะครับถ้าให้ผมแนะนำนะครับก็จะเป็นตัวของสีแดงนะครับเพราะว่าสีแดงเนี่ยเราได้ทั้งเกราะนะครับได้ทั้ง damage นั่นเองนะครับแล้วก็เกมนี้เนี่ยคือความไวเนี่ยก็ได้เปรียบนะครับอาจจะ drop เป็นตัวของเซต speed มาด้วยนะครับบางตัวอาจจะต้องใช้นะครับ ก็ ตัวของเซต speed แล้วก็เกราะแล้วก็เซต damage เนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ตัวละครนะครับที่เป็นสีฟ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะไปได้หลายคอนเทนต์นะครับไม่ว่าจะเป็น arena นะครับเรื่องการตีบอสนะครับหรือว่าจะเป็น dungeon ต่างๆเนี่ยสีฟ้าเนี่ยมีตัวละครที่เก่งเยอะนะครับโอเคหลังจากที่เราดูเซตอุปกรณ์กันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเพิ่มเติมให้อีกสักหน่อยนะครับส่วนตัวของเซต สีฟ้า นะครับก็จะเป็นเซตเลือดเซตแม่นยำแล้วก็เซต buff คิใช่ไหมซึ่งตัวละครสายสีเขียวเนี่ยมันไม่ค่อยมีตัวละครที่เก่งนะครับในช่วงต้นเกมนะครับซึ่งหัวหน้าหน่วยราชสีเพลิงเนี่ยถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้ครับแต่ว่าเราจำเป็นที่ต้องมีของให้สำหรับตัวนี้นะเพราะว่าเรายังมีอยู่แค่ตัวเดียวนะครับฟาน่าเนี่ยยังไม่เข้ามานะครับถ้าเป็นเซิร์ฟไทยเปิดนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสายสีเขียวที่ ตัวละครที่จะเก่งๆเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวของหัวหน้าหน่วยราชสีเพลิงนะครับริกก็ยังไม่เข้านะครับอะไรแบบนี้ นะครับคืออาจจะเล่นยากนะครับก็ไม่แนะนำแล้วกันนะครับสีฟ้านะครับแล้วก็สีเขียวนะครับสีเขียวเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับในการเอามาเล่นหรือก็คือเราต้องหาตัวละครสีแดงมาซึ่งตัวละครสีแดงเนี่ยจะมีตัวละครไหนบ้างที่เก่งๆนะครับก็อาจจะมีอยู่แค่2ตัวเลยที่เป็น damage นะครับนั่นก็คือจะเป็นตัวของหัวหน้ายามิสีแดงนะครับแล้วก็แอตตาแดงนะครับประมาณนี้เดี๋ยวเราค่อยไปเสริมกันอีกทีหนึ่งในตัวของรูปภาพตัวละครละกันเนาะ โอเคเซตอุปกรณ์เพื่อนๆได้เห็นกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวทีนี้มาดูตัวละครกันบ้างนะครับตัวละครที่เราควรรีหานะสำหรับตัวละครที่เราควรรีหานะครับก็ถ้าเพื่อนๆเลือก dungeon อุปกรณ์กันไปแล้วนะครับเพื่อนๆอยากจะฟาร์มสีแดงนะครับตัวของสีฟ้าที่เราต้องรีหามีตัวอะไรบ้างนะครับผมจะแนะนำเป็นแบบนี้ไปเลยนะครับนั่นก็คือจะมีตัวของโลตัสนั่นเองนะครับมีตัวของมาร์คคุงนะครับซึ่ง2ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งหลายคอนเทนต์นะครับไม่ว่าจะเป็น arena การตีบอสนะครับหรืออาจจะเป็น dungeon การฟาร์มอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย2ตัวนี้ไปได้เกือบทุกที่นะครับโดยเฉพาะตัวของโลตัสเนี่ยโอ้โหขาดแทบจะไม่ได้เลยนะครับก็ประมาณนั้นนะครับแล้วก็อีก2ตัวเราจะหาตัวไหนมานะครับอีก1ตัวเนี่ยถ้า patch ตัวของเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับเหมือนเซิร์ฟเวอร์นอกใช่ไหมอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับคือเราจะได้ตัว damage สีฟ้ามานั่นก็คือจะเป็นหัวหน้ายามินะครับสีฟ้ามาแบบฟรีๆนะครับโดยการที่เราทำ quest นะครับเราจะได้กุญแจมาแล้วก็เอากุญแจเนี่ยไปเลือกนะครับก็จะได้ตัวของหัวหน้ายามิสีฟ้ามานะครับทีนี้เนี่ยเรามี3ตัวแล้วนะครับอีกตัวหนึ่งเราจะใช้ตัวอะไรนะครับเป็นสีฟ้านะก็ในณตอนนี้นะครับตัวละครสีฟ้าที่เป็นสาย heal เนี่ยนั่นก็คือจะเป็นตัวของน้องชามี่นะครับก็จะเป็นตัวละครตัวนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวของน้องนะครับในการ heal นะครับถึงจะเล่นสบายนะครับก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะครับมีตัวไหนบ้างนะครับสีฟ้านะ มีตัวของมาร์คคุงนะครับมีโลตัสนะครับมีหัวหน้ายามิสีฟ้านะครับแล้วก็มีตัวของน้องชามี่นะครับแค่นี้เลยนะครับสีฟ้าคือจบเลยมีแค่4ตัวนี้เนี่ยไปได้แบบ dungeon 15แบบชิวๆนะครับขนาดผมเนี่ย <laughs> ปั้นตัวของม้ากับน้องชามี่แค่เลเวล60เนี่ยตอนนี้คือผมก็อยู่ด่านที่12 13แล้วนะคือเดี๋ยวผมค่อยไปเล่นต่อนะครับเพราะว่าตอนนั้นน่ะคือ stamina มันหมดนะครับแล้วก็เดี๋ยวรออัปเกรดของต่างๆอีกสักหน่อยเนี่ยก็น่าจะฟาร์มด่าน15ได้แล้วนะครับ โอเคเรื่องธาตุเนี่ยสำคัญมากนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็น สีแดงนะครับผมแนะนำอยู่แค่2สีเท่านั้นเนาะสีแดงเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวของแอตตาแดงเลยนะครับ จะมีแอตตาแดงนะครับเหมือนหัวหน้ายามิเลยเราสามารถเลือกได้นะครับเราจะเลือกได้3ตัวนะครับถ้า patch ไทยเหมือนเกาหลีหรือว่าญี่ปุ่นเนี่ยเราก็จะสามารถเลือกแอตตาหัวหน้ายามิแล้วก็มิโมซาได้นะครับก็ถ้าเราเล่นสีไหนก็ให้เลือกสีนั้นนะครับโอเคแล้วก็ตัวต่อไปนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือจะเป็นตัวของหัวหน้ายามิสีแดงนะครับเพราะว่าตัวของหัวหน้ายามิสีแดงนะครับเราสามารถที่จะเปิดหาได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับจะมีตู้แยกออกมานะอาจจะมีตู้แยกออกมาให้นะครับใครที่อยากจะเปิดหานะครับ2ตัวแล้วนะครับแล้วก็อีก1ตัวนะครับเราจะใช้เป็นตัวของแอตตาตัวแจกเลยนะครับก็คือจะเป็นแอตตา SR นะครับเป็นสายโล่นะครับสายโล่นั่นเองนะครับเนี่ยหรือว่าจะไปใช้ตัวระดับ R ก็ได้นะครับแต่ว่าเรามีอยู่แล้วนะครับตัวนี้เนี่ย ตัวละครตัวไหนก็ได้ที่เป็นรูปโล่เนี่ยก็คือแบบเน้นยืนให้หน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเอาตัวของมิโมซาสีแดงอีก1ตัวนะครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวแจกเช่นเดียวกันนะครับรางวัลลงทะเบียนล่วงหน้าใช่ไหมที่ทุกคนเห็นนะครับก็จะมีตัวของมิโมซาสีแดงแจกมานะครับเราก็จะเล่นได้ง่ายแล้วถ้าเซิร์ฟไทยไม่ปรับเปลี่ยนอะไรเหมือนเซิร์ฟนอกนะครับคือ1เลยแอตตาแจกนะครับแล้วก็ตัวของมิโมซาแจกนะครับแล้วก็ตัวของ หัวหน้ายามิสีแดงเราไปเปิดหานะครับแล้วก็ตัวของแอตตาสีแดงนะครับเราก็เอากุญแจไปใช้นะครับทีมแดงครบแล้วทีมสีฟ้าก็ง่ายเหมือนกันเห็นไหม แจกเหมือนกันนะครับสีฟ้าก็แจกหัวหน้ายามิสีฟ้ามาเราแค่ไปหา2ตัวนี้มาแล้วก็2ตัวนี้เนี่ยเราจะหาได้จากที่เราไปรี20 ครั้งได้นะครับก็เลือกมาสัก1ตัวนะครับแล้วก็ไปเปิดหาอีกสัก1ตัวแค่นี้เองนะครับก็จะเล่นได้แล้วส่วนตัวละครสีเขียวเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับคือสาย damage เนี่ยที่เก่งๆเนี่ยมีน้อยนะครับถ้าเป็นในตอนแรกเนี่ยเรามีอยู่แค่ตัวของหัวหน้าหน่วยราชสีห์เพลิงตัวเดียวเลยนะครับแล้วก็ตัวของริทเนี่ยยังไม่เข้านะครับที่เป็น damage อีก1ตัวนะส่วนตัวละคร damage สีเขียวตัวอื่นเนี่ยไม่มีแล้วนะครับที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น CC แล้วนะครับอาจจะเป็นตัวของหัวหน้าหน่วยกวางนะครับเป็นตัวของลาเดสใช่ไหมตัวแท้งนะครับซึ่งเราอาจจะต้องรีหาเยอะเลยนะครับถ้าเราจะเล่นตัวสีเขียวนะครับคือเราต้องรีหาตัวของหัวหน้าหน่วยราชสีห์เพลิงมานะครับมีตัวของลาเดสมานะครับแล้วก็ตัวของมิโมซ่าเนี่ยมีแจกนะครับมีแจกนะแล้วก็ตัวของหัวหน้าหน่วยกวางนะครับเนี่ยคือตัวละครที่เราต้องใช้เนี่ย4ตัวนี้นะครับ1 2 3นะครับ4นะครับในการฟาร์มซึ่งสีเขียวเนี่ยจะยากที่สุดนะครับผมไม่แนะนำละกันแนะนำเป็นสีฟ้ากับสีแดงเท่านั้นนะครับนี่คือจะเป็นตัวละครทั้งหมดที่ผมแนะนำในการรีหาและกันนะครับถ้าเซิร์ฟเวอร์ไทยเปิดนะครับรับรองว่าเราเล่นได้สบายหลายคอนเทนต์แน่นอนนะครับถ้าเรามีของแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะไปปั้นสีอื่นได้เพิ่มอีกนะครับประมาณนั้นก็แนะนำว่าให้ทุกคนเลือก dungeon อุปกรณ์ dungeon ไหนสัก1ดันนะครับสีเขียวเนี่ยไม่แนะนำละกันนอกจากว่าถ้าใครที่เป็นสายเติมถ้าอยากจะไปฟาร์มสีเขียวก็ได้เหมือนกันนะครับไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยสีที่เล่นง่ายๆก็จะมีอยู่แค่สีฟ้ากับสีแดงเท่านั้นนะครับโอเคเนาะก็มีแค่ประมาณเท่านี้นะครับก็เดี๋ยว เพื่อนๆลองรอดูเซิร์ฟไทยเปิดละกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีข้อมูลที่มันผิดพลาดหรือว่าคลาดเคลื่อนไปก็ได้นะครับก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวรอเซิร์ฟไทยเปิดอีกทีหนึ่งนะครับก็ถ้าไม่ปรับเปลี่ยนอะไรก็สามารถใช้ตามนี้ได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปต่อไปด้วยละกันนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ